ช่วงนี้ก็ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ เราก็จะมาสอน การพับกระดาษนะครับ กิมจั้ว กระดาษเงินกระดาษทองนะครับ เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะครับ ปกติจะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับ เราก็แกะออกมาเราจะพับอันเล็กก่อนนะครับ อันแรกเราก็ดึงออก ใครจะใช้เชือกอันนี้มัดก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นยางก็ได้นะครับ เราจะสอนพับอันเล็กก่อนนะครับ อันแรก ก่อนอื่นก็นี่เอากระดาษมาแล้วก็มาพับครึ่งนะครับ ตอนพับอันเล็ก ปึ๊บ ทำการพับครึ่งนะครับ พับทั้งหมด หกอันนะครับ ฝั่งละหกก็เป็นทั้งหมดสิบสองแผ่นนะครับ พับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพับให้เท่าๆกัน อืม สามแล้ว ไปเรื่อยๆ ทำการพับไปเรื่อยให้เท่ากันแล้ว ปึ๊บ พอพับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าเราอยากได้แน่นเราก็พับเป็นเจ็ดอันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกรรไกร เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะใหญ่กว่าด้านนี้นะครับเราก็นำกรรไกรมาตัด ให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เราก็จะนำกรรไกรมาตัดให้มันประมาณนี้ให้มันเท่ากัน เพื่อที่เวลาออกมามันจะได้สวย ตัดทิ้งตัดกะเอาอะประมาณนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมก็จะได้เท่ากัน หกและอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็หกอันนี้ได้หกแล้วก็เอาไว้ก่อนแล้วก็พับอีกหกอัน เสร็จแล้ว เราก็จะนำ ยางมารัด ใช้ยางรัดก็จะแน่นหน่อยนะ ยางในยางวงเล็กเนี่ย มัดตรงกลางเลย ปึ๊บ สองทบ ดึงๆหน่อยแน่นๆ เพื่อความสวยงามนะ หรือใครจะใช้เชือกก็ได้ถ้าเกิดใครไม่ใช้ยางก็ใช้เชือกก็ได้ นี่มัดตรงกลางพอเสร็จแล้วเราก็จะทำการพับ โดยการขึ้นลงเลยนะ ปึ๊บ หนีบไปกับยางเนี่ยสลับกันไปเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลง พับไปเรื่อยๆจนมันครบอ่ะอุ้ย พับขึ้นลงจนมันครบอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลง สลับกัน พอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นไง สวยงามด้วย เห็นไหม เสร็จแล้ว แบบที่หนึ่งนะครับ อันเล็ก เรียบร้อย พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะมาทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็พับเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็อาจจะลดลงหน่อย เพราะเราจะทำแบบที่ไปด้านเดียวกันนะครับ พับไปด้านเดียว ก็จะใช้ลดลงมาแผ่นหนึ่ง ก็คือจะเหลือสิบแผ่นนะครับ นี่เราก็จะเริ่มพับกันเลยนะครับ อันนี้ไปจะไปทางเดียวกันนะ ปึ๊บ เนี่ยพับลงไปทางเดียวกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราอยากแน่นเราก็ใช้เยอะหน่อย ปกติจะเห็นว่าเวลาคนอื่นเขาไปพับกันคือบางทีเขาใช้ใบน้อยไง ที่เขาให้มาคือถ้าเกิดอันใหญ่อะมันเป็นใบน้อย ต้องต้องใส่เพิ่ม ไม่งั้นมันจะหลุดง่าย อย่างอันนี้ทำเป็นกลวยคว่ำไปทางเดียวกัน เพื่อที่จะมาประกบกับอันเล็กที่ทำสลับขึ้นลงนะ มันจะได้ดูสวยงาม เนี่ยพับไปเรื่อยๆทางเดียวกันเงี้ย ออกมาก็จะดูสวยงาม เห็นไหมเสร็จแล้ว เนี่ยเป็นไง สวยงามด้วยเห็นไหม แต่งนิดนึง อันนี้มันจะหลุดก็แต่ง เห็นไหม เนี่ยก็ได้รูปแบบสวยงาม ออกมาพอเสร็จแล้วก็นี่มาประกบกันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมสวยงามด้วย เรียบร้อย เสร็จแล้วสองแบบ แบบ สลับขึ้นกับแบบไปทางเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากทำเสร็จก็น่าจะจะประมาณนี้นะครับ หน้าตา นี่ สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองแล้วก็มาประกบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ